ในวันนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวชมแหล่งรวบรวมธรรมชาติที่ดีที่สุดที่หนึ่ง นั่นก็คือน้ำตกเขาอ่าง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนั่นเอง ซึ่งตัวดิฉันเองก็เพิ่งจะเคยมาเป็นครั้งแรก ดิฉันจึงอยากให้วันนี้ทุกคนได้มาร่วมดื่มด่ำกับธรรมชาติ ร่วมท่องเที่ยวไปกับดิฉันและครอบครัวได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับดิฉันนะคะ อยู่ที่เราพาทุกคนมาเที่ยวที่เขาอ่างจังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็มากับครอบครัวค่ะ แล้วก็จะให้มาดูท่านผู้ชมนะคะ มาดื่มด่ำกับธรรมชาติ ได้ยินเสียงไหมคะ ซึมซึม ตามมาเลยค่ะ เห็นไหม น้ำแอ่งน้อยเนาะ นี่นะคะก็ไม่ได้มีแค่พวกเราค่ะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติกับเรา จบที
ลื่นนะเฟิร์น
มันจะขาดไหมอ่ะ
ไม่ขาดหรอกแต่ระวังมันโคลนมันลื่น ค่อยๆเกาะลงมา
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่จุด ประมาณที่ 20 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกเล็กๆ อยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นบ่อเล็กๆที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปสามารถถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำกันได้อย่างสนุกสนานค่ะ
อย่านานเปียก
นอกจากจะได้เล่นกันสนุกสนานแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีธรรมชาติที่สมบูรณ์ก็คือต้นไม้แล้วก็น้ำตกค่ะ น้ำตกที่นี่เนี่ยก็ใสแล้วก็เย็นมากๆเลยนะคะ อย่างที่เขาเรียกกันว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาอย่างไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรักษาไว้ อย่างที่นี่นะคะ น้ำตกเขาอ่างจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็เป็นที่ที่ธรรมชาติเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ถ้าพวกเราช่วยกันธรรมชาติเหล่านี้ก็จะยั่งยืนอยู่กับเราตลอดไปค่ะ บ๊ายบาย